เดี๋ยวก่อน ฉันเป็นเจ้านายแก ฉันต้องได้ก่อน ลูกน้องอย่างแก ไปต่อข้างหลังโน่น
ใช่ครับหัวหน้า ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฟิร์ส ฉันได้เงินเดือนเกินมาสองพันว่ะ
จริงเหรอครับ ผมก็มีเหมือนกันครับ
เฮ้ย เงียบๆไว้นะเว้ย เดี๋ยวคืนนี้ เราไปหาอะไรดื่มกัน เจอกันร้านเดิมนะ
ได้ครับหัวหน้า
เฮ้ยมีเงินเกินมาสองพันจริงๆด้วย ไปแจ้งเจ้านายดีกว่า ต้องเอาไปคืนเจ้านาย เจ้านายครับ
มีอะไรคุณต้า
เจ้านายจ่ายเงินเดือนเกินมานะครับ
อ้าวเหรอ
ครับ มันเกินมาสองพันครับ
ไม่ได้นับผิดนะ
ไม่ได้นับผิดครับผมนับดีแล้ว
จริงๆแล้วฉันเป็นคนตั้งใจทำแบบนั้นเองแหละ ซองแผนกของคุณ ฉันใส่เงินเดือน สองพัน บาท เข้าไปเท่ากันทุกซอง คุณรู้ไหม ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น
ไม่ทราบครับ
เพราะอีกสองเดือนบริษัทลูกที่อยู่จังหวัดอุบลจะเปิดสาขาใหม่ ฉันจึงอยากได้คนที่อยู่บริษัทแม่ไปเป็นหัวหน้าดูแลอยู่ที่นั่น เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ ฉันจึงต้องใช้วิธีนี้ทดสอบพวกคุณไง ทั้งแผนก มีแค่คุณคนเดียวที่เอาเงินมาคืนฉัน เงินในซองนั่นน่ะ คุณเก็บไว้นะ คิดซะว่าเป็นค่าตอบแทนของคนที่ซื่อสัตย์แบบคุณ
ขอบคุณครับ
ในเมื่อมีแค่คุณที่ผ่านการทดสอบ ฉันขอเลื่อนให้คุณไปเป็นผู้จัดการที่สาขาใหม่ที่อุบล ยินดีด้วยนะคะ
แต่ แต่ผมเป็นแค่พนักงานนะครับ ผมจะดูแลที่นั่นยังไงล่ะครับ
ฉันเฝ้าดูการทำงานของคุณมาสักพักแล้วล่ะค่ะ ถ้าดูจากความซื่อสัตย์แล้วศักยภาพที่คุณมี ฉันว่างานแค่นี้คุณต้องทำออกมาได้ดีแน่นอน ถ้าคุณไปเป็นหัวหน้า ไม่ได้มีแค่เงินเดือนที่เพิ่มขึ้น แต่ภาระความรับผิดชอบก็จะเพิ่มขึ้น คุณต้องทำงานหนักขึ้น คุณรู้ใช่ไหม
รู้ครับ
ฉันอยากให้คุณทุ่มเทความสามารถและประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมี ฉันเชื่อว่าคนดีๆแบบคุณจะทำให้บริษัทที่สาขาอุบลเจริญก้าวหน้าได้แน่นอน
ขอบคุณหัวหน้ามากๆเลยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ